อาจารย์
อ่า
อาจารย์อาจารย์บอกว่ามีผีเปรตมีสวรรค์มีนรกอย่างเงี้ยสวรรค์นรกมันไม่มีจริงหรอกอาจารย์
อืม
สวรรค์นรกมันอยู่กับใจเรามันไม่ใช่หรอมันไม่มีแบบว่า แบบต้องขึ้นตายแล้วต้องไปนู่นตายแล้วต้องไปนี่อ่ะ
แล้วตายแล้วไปไหนอ่ะ
ตายแล้วก็คือตายไงอาจารย์มันไม่มีสวรรค์นรกนะ
แล้วตายแล้วไปไหนอ่ะตายแล้วคือตายคือตายแล้วไปไหนอ่ะ
ตายตายตายก็คือญาติพี่น้องพาไปวัดไงอาจารย์
อ้าวแล้วความเลวความชั่วไปไหนอ่ะ
แล้วความเร็วความชั่วคืออะไรอ่ะเราเราก็ทำในปัจจุบันนี้ไม่ใช่หรออาจารย์
ความเลวความชั่วก็สันดานมึงนั่นไงความเลวความชั่วและผลจากการกระทำที่เคยทำเลวทำชั่วมาจะเอาไปไว้ที่ไหนอ่ะใครจะเป็นคนรับผลการกระทำนั้นอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ย ไม่ความเร็ว อาจารย์ความเร็วความชั่วมันก็คือมันก็อยู่ในจิตใจเราตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ไง
มันจะอยู่ในจิตใจได้ยังไงมึงเดินไปตบชาวบ้านเขาบอกอยู่ในจิตใจเหรอมึงเดินไปตบถึงหน้าบ้านเขาเลยนะมึงบอกอยู่ในจิตใจ
อ่ะเดินไปตบเขาก็คือความเร็วที่เราทำกับเขาไงอาจารย์แต่ว่าถ้า
อ้าวก็มึงทำกับเขาแล้วเวลามึงตายไปผลจากการกระทำนั้นมันจะอยู่ไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
ผลของการกระทำก็ไม่รู้ไงตายก็คือตายไงอาจารย์มันไม่มีนะสวรรค์นรกสำหรับสำหรับหนูอะ
ก็นี่ไงมึงมาปัญญาอ่อนไงตายก็คือตายแล้วผลจากการกระทำอย่างนี้ใครทำเร็วทำชั่วแค่ไหนก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วตายไม่ต้องรับผลจากการกระทำของตัวเอง
ก็คือตายก็คือตายมันไม่อาจารย์บอกหน่อยสิว่าสวรรค์นรกมันอยู่ตรงไหนมันมีคนแบบว่าตายแล้วกลับมาเกิดแล้วก็มาบอกไหมอาจารย์ว่ามันมีสวรรค์มีนรก
แล้วเวลาเราตายเราเกิดมาเนี่ยอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิดของเราตอบตัวนี้ก่อน
อะไรคือหลักการของการเกิดหลักการของการเกิดก็คือหลักของฟิสิกส์ไงอาจารย์มนุษย์ไม่ได้เกิดมาจากว่าบาปบุญคุณอะไรนะอาจารย์ตายแล้วก็คือตาย
เอาแล้วเราเกิดมาหน้าตาผิวพรรณไม่งามเหมือนคนอื่นเขาหรือหน้าตาดีกว่าคนอื่นเขาเกิดมารวยเกิดมาจนต่างกันยังไงฟิสิกส์มึงตอบยังไงตอบสิ
เกิดมารวยเกิดมาจนต่างกันยังไงมันก็อยู่ที่วงตระกูลแล้วก็เรื่องของการทำงานของแต่ละคนนะอาจารย์
แล้วทำไมมึงถึงเกิดมาในตระกูลรวย
เกิดมาในตระกูลรวยก็คือพ่อแม่ทำเอาไว้ทำเอาไว้ทำงานเอาไว้
นั่นแหละทำไมมึงถึงเกิดในตระกูลนี้ล่ะทำไมคนอื่นไม่มาเกิดในตระกูลนี้แทนมึงล่ะ
เอาก็ก็คือเรามาเกิดในตระกูลนี้แล้วไง
ก็นั่นไงอะไรล่ะทำไมมึงถึงเกิดมารวยทำไมคนอื่นถึงเกิดมาจนเพราะอะไรล่ะ
คือถ้าเราเกิดมารวยก็คือเราอยู่ในตระกูลรวยเกิดมาจนก็คืออยู่ในตระกูลจนก็แล้วแต่เขาจริงแต่ว่า
กูถามว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัย
จะจะถามไม่ไม่ไม่จะถาม เหตุและปัจจัยก็ไม่รู้แหละแต่ว่าจะถามอาจารย์ว่าทำไมอาจารย์ถึงเชื่อในในเรื่องของสวรรค์นรก
อ่ะมึงไม่รู้ได้ยังไงอ่ะมึงมาเถียงกูช อชอแต่มึงไม่รู้ อะไรเป็นเหตุในการที่มึงไปเกิดในตระกูลรวยได้ตอบ
อะไรที่เป็นเหตุเหตุที่มาเกิดในตระกูลรวยก็ไม่รู้นะแต่ว่ารู้รู้แค่ว่า
อ่ะไม่รู้ได้ยังไงมึงต้องรู้สิมึงกล้าขึ้นมาเถียงมึงต้องตอบได้
รู้แค่ว่าคนเรามันเกิดมาจากการที่ว่า คนเรามันเกิดมาจากสองหลักฟิสิกส์เนาะอาจารย์เนาะมันไม่ได้เกิดมาจากบาปบุญคุณโทษ
กลับไปตอบคำถามแรก อย่าพูดซ้อนกลับไปตอบคำถามแรกอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการเกิด ในเมื่อมึงมั่นใจว่าตายแล้วจบแล้วเกิดมาจากไหน
เดี๋ยวอาจารย์ เกิดมาจากมนุษย์เราเนาะอันดับแรกโลกเนาะก็เกิดมาจากตัวตัวแบคทีเรียเนาะแบคทีเรียที่อยู่ในน้ำสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตคือเกิดมาขึ้นมาจากน้ำเนาะ มันไม่ใช่แบบว่าเกิดมาจากบาปบุญคุณโทษเป็นเทวดานางฟ้าหรือว่าขึ้นมาจากนรกสวตกลงมาจากสวรรค์นรกหรืออะไรอย่างนี้เนาะอาจารย์เนาะสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตก็คือเกิดขึ้นมาจากน้ำคนเราเกิดมาจากแบคทีเรียเนาะอาจารย์
น้ำอะไร มึงเกิดมาจากน้ำอะไร มึงหยุดพูดก่อนมึงเกิดมาจากน้ำอะไร เกิดมาจากน้ำอะไร
อาจารย์อาจารย์ไม่เข้าใจหลักฟิสิกส์ใช่ไหมเนี่ย
มึงอะไม่เข้าใจไม่ใช่กูไม่เข้าใจมึงนั่นแหละไม่เข้าใจน้ำอะไร
น้ำที่อยู่ในโลกไงอาจารย์
น้ำอะไรล่ะแล้วน้ำมันแยกแยะความเลวความดีได้เหรอ
มนุษย์มนุษย์มนุษย์ก็คือเซลล์อาจารย์มนุษย์ก็คือเซลล์
อ่ะแล้วเซลล์มึงแยกยังไงว่าต้องไปเกิดในตระกูลรวยตระกูลจนมึงตอบหน่อยเซลล์อะไรเป็นตัววัด
เดี๋ยวอาจารย์อาอาจารย์ผิดเรื่องแล้วนี่ขึ้นมาถามอาจารย์เรื่องนรกสวรรค์กับเรื่องผีแล้วเนี่ย
ก็นี่ไงกูถามมึงถึงหลักเหตุการณ์เกิดก่อนมึงจะไปสวรรค์นรกได้มึงต้องเกิดมาก่อนไงมึงไม่เกิดมามึงจะไปสวรรค์นรกยังไง
เกิดมาก็เกิดมาจากน้ำก็ถูกไหมอาจารย์น้ำข้างแม่ไง
แล้วน้ำมึงอ่ะน้ำมึงอ่ะแยกให้มึงไปเกิดในตระกูลรวยตระกูลจนยังไง
ก็ยึดตระกูลก็คือตระกูลเนาะพ่อแม่ญาติพี่น้องทำเอาไว้เนาะ
แล้วอะไรเป็นตัวเหตุให้มึงไปเกิดรวยกับจนทำไมมึงถึงรวยทำไมคนอื่นจนกูถามอันนี้ อะไรเป็นเหตุ
มันไม่มีเหตุหรอกว่าจะรวยหรือจน
มันไม่มีเหตุมันจะมีผลมาได้ยังไง
หรือยังไงอาจารย์มันเหตุก็คือว่าพ่อแม่
มึงตอบตัวนี้ให้ได้คนต่างกันเพราะอะไร
ญาติพี่น้องทำงาน มีธุรกิจมีหน้าที่การงานเนาะ
คนต่างกันเพราะอะไร มึงจะคุยกับกูไหมเนี่ยมึงจะคุยกับตัวเองหรือจะคุยกับกู
คุยอยู่เนี่ยอาจารย์แต่อาจารย์ยังไม่ตอบหนูเลย
มึงคุยกับกูแต่มึงไม่หยุดพูดเลยเนี่ยกูถามมึงตอบก่อนอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการเกิดของมึง
อ่ะอาจารย์ตอบมาหนู
ที่ทำให้มึงแยกได้ระหว่างรวยกับจนตอบอันนี้ก่อน
อาจารย์อาจารย์ตอบมาอาจารย์บอกมา
อ้าวมึงต้องตอบสิก็ในเมื่อมึงบอกว่านรกสวรรค์ไม่มีอ่ะ
ก็นรกสวรรค์มันไม่มีจริงอาจารย์รู้เหรอว่าตายแล้วไปไหนอ่ะมันไม่มีคนกลับมาบอก
ไม่มีแล้วมึงเกิดจากอะไรมึงเกิดจากอะไร
ก็เหตุที่เหตุที่ตระกูลรวยนะก็คือพ่อแม่ทำงานเอาไว้เออมีทรัพย์สินเงินทอง
พ่อแม่มึงไม่เกี่ยวกับมึงกูถามมึงมาเกิดกับพ่อแม่รวยๆได้ยังไง
ก็ไม่ได้รู้รู้ล่วงหน้าหรือว่ารู้อดีตชาติเนาะ
อ้าวมึงไม่รู้เรื่องหน้าแล้วมึงมายังไงอ่ะ
เอาก็ไม่รู้ล่วงหน้าไงถึงมาถามอาจารย์นี่ไง
มึงไม่ได้มาถามกูมึงมาแย้งคำถามคือกูถามกลับไปที่ต้นเหตุว่ามึงเกิดมามันต่างกันได้เพราะอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยในเมื่อบอกนรกสวรรค์ไม่มีกูเลยถามไงนี่ว่าอะไรมึงมาจากไหนล่ะถ้ามึงบอกไม่มีอ่ะมึงก็ต้องตอบให้ได้ถ้าไม่มีต้องไม่มีทั้งหมดถ้าไม่มีคำถามคือมีมึงมาได้ยังไง
เอาก็เกิดมาจากพ่อแม่ไงการปฏิสนธิของพ่อกับแม่ไงเซลล์สเปิร์มแล้วก็ตัวรังไข่ไงคะอาจารย์
แล้วพ่อแม่มึงเกิดมาได้ยังไงอ่ะ
พ่อแม่ก็เกิดมาจากพ่อแม่อีกทีหนึ่งมนุษย์มนุษย์ที่เกิดมาก็คือมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาจากเซลล์มนุษย์ทุกคนและสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตก็คือเซลล์ที่ขึ้นมาจากบนผิวน้ำเนาะอาจารย์เนาะ
นี่มึงเป็นปลาเหรือมึงเป็นปลาดุกเหรอมึงโผล่มาจากผิวน้ำเนี่ยฮะมึงเป็นลูกออสเหรอ
มนุษย์โลกมนุษย์โลกก็คือ ใช่เพราะว่าทุกทุกสิ่งก็คือเซลล์จากน้ำอาจารย์ก็คือมนุษย์อ่ะไม่ได้เกิดมาจากลิงมนุษย์ก็คือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วคราวเนี้ยถ้าถ้าถ้าข้ามไปทางซ้ายก็คือลิงแต่ว่ามันจะมีเซลล์เชื่อมสัมพันธ์กับลิงมนุษย์กับลิงมันจะมี เออบางสิ่งแล้วก็โครโมโซมที่คล้ายกัน มนุษย์ก็เลยแยกไปอีกทางของลิง มันก็เลยทำให้เกิดมาเป็นว่ามนุษย์เกิดมาเป็นลักษณะอย่างนี้ ลิงเกิดมาเป็นลักษณะอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตก็เกิดก็คือผุดขึ้นมาจากน้ำก็เกิดขึ้นมาจากแบคทีเรีย สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งก็คือเซลล์ แต่หนูถามว่านรกกับสวรรค์ที่อาจารย์หมายถึงอะมันคืออะไร แล้วอาจารย์เมื่อกี้พูดถึงว่าผีเปรตเนาะผีเปรตทำอะไรก็แล้วไปไปไปเป็นเปรตไปเป็นผีผีคืออะไรอาจารย์ วิญญาณทำไมทุกคนว่า
ผีคือมึงนั่นแหละไม่ใช่มีใครมึงนั่นแหละผีตอนเนี้ย
เอ้ยผีแล้วผีคืออะไร
มึงน่ะเป็นผีแล้วกำลังหลอกตัวเองแล้วกูว่า
ไม่ได้เป็นผีอาจารย์อาจารย์ยังไม่ตอบเลยอาจารย์ตอบมาหน่อยสิอาจารย์ยังไม่ตอบสักข้อเลย
ก็กูถามมึงนี่ไงว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยมึงยังไม่ตอบกูเลยเนี่ย
หนูถามอาจารย์ก่อนเนี่ย
มึงใช้กูตอบมึง ก็กูตอบว่านรกสวรรค์มีจริงมึงถามว่าต้นเหตุของนรกสวรรค์มาจากอะไรกูกำลังไล่ต้นเหตุให้มึงฟังนี่ไงว่ามึงอะเกิดมาแตกต่างกันเพราะอะไร
อาจารย์ก็ไล่ต้นเหตุมาสิ
นี่ไงกูกำลังไล่ต้นเหตุของนรกสวรรค์ให้มึงฟังแต่มึงตอบไม่ได้ไงประเด็น
ก็ไม่รู้ไงว่านรกสวรรค์มีจริงสำหรับหนูหนูคิดว่านรกสวรรค์มันไม่มีจริงไงอาจารย์
ก็นั่นมาสำหรับมึงไงก็มึงไม่เข้าใจไง
ก็ไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจก็ในหนูเชื่อว่านรกสวรรค์มันไม่มีจริงนรกสวรรค์ก็คือตัวเราเราทำดีเราก็ได้ดีเราทำชั่วเราก็ได้ชั่ว
ใช่กูว่ามั่นใจแหละนรกคือตัวมึงน่ะกูมั่นใจเลยว่าใช่กูว่านรกเนี่ยคือตัวมึงแน่ๆ
นั่นแหละคือนี่แหละก็คือนรกสวรรค์ อุ้ยหนูเป็นทั้งนรกทั้งสวรรค์อาจารย์มันแล้วแต่อารมณ์เนาะ
โอ้ยกูว่าไม่น่าใช่สวรรค์นะกูว่าน่าจะนรกมากกว่า
อุ้ยบางทีก็ให้ความสุขคนอื่นไงอาจารย์
โอ้ยมึงอย่ามาเพ้อเจ้อเลยกูว่า
อุ้ยไม่ได้เพ้อเจ้อเด้
เนี่ยมึงอะเพ้อเจ้อเซลล์จากน้ำอะไรของมึงเนี่ยกูว่าเพ้อเจ้อสุดแล้ว
ไม่ได้เพ้อเจ้อเด้อาจารย์อาจารย์ก็ยังมีความน่ารักอยู่แหละแต่หนูอยากรู้ว่าผีมันคืออะไรผีผีอยู่ตรงไหน
ไปส่องกระจกเดี๋ยวมึงก็เจอกระจกนะส่องเข้าไปนั่นแหละผี
คุณตายไปแล้วมัน อุ้ยผีที่สวยมากอาจารย์
โอ้ผีสวยกระจกแตกกูว่ามึงเอากระจกมาจากป่าช้ามึงส่องกระจกแปดเหลี่ยมหรือเปล่ากูว่าถึงได้บอกว่าสวยอ่ะ กระจกมีโป๊ยคอยเห็นสิงโตอยู่ในกระจกหรือเปล่ากับสิงโตคาบดาบหรือเปล่า
อาจารย์สวยมากบางวัน ใช่อาจารย์บางวันก็สวยบางวันก็หล่อแต่หนูถามอาจารย์ก่อนอาจารย์ยังไม่ตอบเลยเนี่ยผีน่ะเรื่องผีกับนรกสวรรค์น่ะ
กูตอบไปแล้วนรกสวรรค์มี
อ่ะมีแล้วอาจารย์เชื่อรู้ได้ไงว่ามีอาจารย์มีคนกลับกลับมาเกิดแล้วบอกอาจารย์เหรอเนี่ย
ทำไมต้องบอกอ่ะ
ทำไมอาจารย์ถึงเชื่อ
การที่มึงจะรู้ทุกอย่างว่ามีอ่ะมึงต้องบอกก่อนแล้วต้องมีคนบอกเหรอหรือยังไง
ไม่ทำไมอาจารย์ถึงเชื่อว่ามีนรกมีสวรรค์จริงตายเราก็ต้องตกลงไปในนรก
เราพิสูจน์ตามตรรกะไงตามตรรกะและเหตุผลห้าคติที่ไปของสัตว์ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติคือนรกเดรัจฉานเปรตมนุษย์และเทวดา
แล้วเปรตคืออะไร
เปรตก็คือเปรตไง
แล้วทำไมถึงเรียกว่าเปรตล่ะ
ก็พระพุทธเจ้าบัญญัติเรียกว่าเปรตไงมันเป็นสัตว์มันเป็นมันเป็นภพภูมิหนึ่งที่ไปสู่การเกิด
แล้วทำแล้วทำไมพระพุทธเจ้าถึงเรียกว่าเปรตแล้วใครเขียนคัมภีร์นี้ขึ้นมา
พระพุทธเจ้าไงพระพุทธเจ้าเป็นผู้บัญญัติ
แล้วพระพุทธเจ้าคือใคร
ก็พระพุทธเจ้าไงเป็นผู้ตรัสรู้โลกนี้ไงเป็นผู้รู้แจ้งทุกอย่างในโลกนี้
ทำไมถึงพระพุทธเจ้าถึงเป็นผู้รู้แจ้งคนเดียว
แล้วมึงมีปัญญารู้แจ้งแบบเขาไหมล่ะ
หนูอ่ะไม่มีปัญญารู้แจ้ง
มึงจะรู้แจ้งเขาได้แต่คำถามคือมึงมีปัญญาเท่าเขาไหมล่ะมึงมีปัญญาเท่าพระพุทธเจ้าไหมล่ะ
อาจารย์ หนูพูดเลยไม่มีปัญญาไม่มีไอคิวเท่ากับพระพุทธเจ้าหรอกแต่หนูยังไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าคือใครไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่ได้เกิดมาในเวลาเดียวกันกับพระพุทธเจ้าเนาะ
อ้าว อ้าวมึงไม่มี ไอคิวเท่าเขาแล้วมึงจะมาพูดได้ไงว่าแล้วพระพุทธเจ้าทำไมรู้ได้คนเดียวก็มึงมันไม่มีปัญญารู้ได้เท่าพระพุทธเจ้าไงพระพุทธเจ้าจึงเป็นคนเดียวที่รู้ได้ไง
แล้วทำไมอาจารย์ถึงเชื่อ
มึงไม่ฉลาดเท่าเขาไง
ก็ใช่ไม่ฉลาดเท่าอาจารย์ก็ไม่ฉลาดเท่าเนาะแล้วก็
ก็ถูกต้องไงจึงมีคนเดียวไงมึงเข้าใจหรือยังว่าทำไมคนเดียวเพราะไม่มีใครฉลาดเท่าไง
ก็ ก็ใช่ค่ะ
อะ
<coughs> ก็ใช่ค่ะอาจารย์แต่ว่าทำไมอาจารย์ถึงเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ
มึงก็พิจารณาตามเหตุผลดูสิ
ถามตรงนี้ แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้แบบว่าที่จะแบบว่าบอกหลักเหตุผลมาทุกอย่างนะอาจารย์
ทุกอย่าง
หลายๆอย่างในหลายๆหลายๆอย่างในโลกนี้ก็มีหลักพิสูจน์ของเรื่องของการพิสูจน์เรื่องของเซลล์มนุษย์เรื่องของเซลล์สิ่งมีชีวิตหลายๆอย่างว่าเออเกิดมายังไงตายไปแล้วจะเป็นยังไงมีเขามีเรื่องของการพิสูจน์หลักฟิสิกส์แล้วก็เคมีเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าทำไมอาจารย์ถึงไม่เอาเรื่องนี้มาพูดบ้างทำไมอาจารย์ถึงเชื่อแต่ว่าหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอ่ะ เป็นมาแบบนี้ต้องเป็นอย่างนี้ตลอดร้อยเปอร์เซ็นต์หลักพระพุทธเจ้าสอนว่านรกมีจริงนรกมีหกชั้นเจ็ดเอ้ยนรกมีกี่ชั้นสวรรค์มีหกเจ็ดชั้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมอาจารย์ถึงเชื่อแบบนี้เลยอาจารย์ไม่ลองหาข้อพิสูจน์ขึ้นมาหรอว่ามันมีจริงหรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ย
ก็นี่ไงข้อพิสูจน์มึงจะให้กูพิสูจน์อะไรก็กูพิสูจน์แล้วนี่ไง
ลงไปอะไรก่อนคนดูเนาะอย่ามาเมายาคุมแล้วก็ลงไปไม่กล้าขึ้นมาก็อย่าเพิ่งพูดเนาะ <coughs> อันนี้คือขึ้นมาถามเพื่อว่าอาจารย์อ่ะเผื่อจะมีหลักพิสูจน์ว่าพิสูจน์ยังไงว่าเออนรกสวรรค์มีจริงยังไง
อ่ะมึงจะให้พิสูจน์อะไรพูดมา
ก็ไม่รู้ไงว่าเพราะว่าหนูไม่ได้ศาสนาพุทธแล้วก็หนูไม่ได้นับถือศาสนาอะไร
อ้าว ก็มึงจะให้กูพิสูจน์อะไรมึงก็พูดมาสิก็ในเมื่อมึงบอกให้กูพิสูจน์อ่ะ
ไม่หนูอยากเข้าใจใน หนูอยากเข้าใจในหลักพิสูจน์ของคนศาสนาพุทธอาจารย์เพราะว่าหนูว่าเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองหนูไม่ได้เชื่อมั่นว่าศาสนาไหนศาสนาไหนแล้วก็ไม่ได้ลบหลู่ของแต่ละศาสนาแต่ว่าอยากจะเชื่อว่าหลักพิสูจน์ของศาสนาพุทธน่ะพิสูจน์ยังไงดูยังไงว่า
ก็จะให้พิสูจน์เรื่องอะไรล่ะก็พูดมาสิจะยกตัวอย่างให้ฟังไง
ว่า เรื่องเรื่องนรกสวรรค์แล้วก็ผีค่ะอาจารย์
แล้วทำไมมึงต้องพิสูจน์เรื่องนี้พิสูจน์เรื่องอื่นไม่ได้เหรอ
ก็เพราะว่าเรื่องนี้หนูยังไม่ตื่นรู้ไงอาจารย์ว่า
อะไรเรื่องอื่นมึงตื่นรู้แล้วว่างั้นเถอะ
นรกสวรรค์แล้วก็ผี
แล้วมึงไปเอามาจากไหนว่าผีมี
ก็เคยเห็นอาจารย์พูดว่ามีตายไปก็ต้องเป็นเป็นเปรตตายไปเป็นเป็นนู่นเป็นนี่หนูก็เลยเอ๊ะเปรตเปรตมันก็คือผีไงอาจารย์
อ่ะแล้วเปรตใช้ผีไหมสรุป อ่ะแล้วตายไปมึงเป็นเปรตอย่างเดียวเหรอไปเป็นนรกได้ไหมไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเป็นหมาเป็นแมวเป็นวัวเป็นควายได้เปล่า
แล้วทำไมถึงรู้ว่าเราตายไปแล้วถ้าเราทำไม่ดีแล้วเราต้องไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างเช่นว่าถ้าอย่างแบบไปทุบตีหมาแล้วเกิดมาแล้วตายไปเกิดมาอีกชาติหนึ่งโดนหมาทุบตีแทนอะไรเงี้ยเกิดอะไรอย่างเงี้ย ทำไมอาจารย์ถึงคิดว่ามัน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 ต้องมันต้องมาวนเวียนเวียนว่ายตายเกิดอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิด
อ้าวแล้วถ้ามันไม่ใช่หลักนั้นแล้วสัตว์เดรัจฉานมาจากไหนอ่ะ
สัตว์เดรัจฉานก็เกิดมาจากเซลล์ของสัตว์ไงอาจารย์เซลล์ของสัตว์กับเซลล์ของมนุษย์มันเป็นตัวคนละเซลล์กันแล้วก็โครโมโซมที่ต่างกันแยกกันออกไปแต่ละสิ่งมีชีวิตมีโครโมโซมที่แตกต่างกันแล้วก็มีคนละคู่เนาะ
แล้วโครโมโซมทำไมมันถึงมีอารมณ์มึงตอบกูสิ
มีอารมณ์อะไรนะอาจารย์
ก็มีอารมณ์ความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ทำไมโครโมโซมเหล่านั้นถึงมีอารมณ์แบบนี้ได้
ความ โอเคความไม่สุขความไม่ทุกข์ใช่ไหมก็คืออารมณ์อารมณ์ของ โทษทีอาจารย์หนูไม่ได้ถนัดภาษาไทยอารมณ์เรื่องของ feeling feeling ของเรื่องของความสุขอะไรที่ทำให้เรามีความสุขและ สัตว์ก็เหมือนกันน้องหมาน้องแมวถ้าเขาเห็นอะไรเขากินอะไรหรือเขาชอบอะไรนั่นแหละก็ทำให้เขามีความสุขนั่นคือความสุขแล้วก็คือสวรรค์ของสิ่งมีชีวิตทุกๆสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้อย่างถ้าเราทำอะไรแล้วมีความสุขนั่นแหละคือสวรรค์สำหรับหนูนะหนูเชื่ออย่างนี้แต่ถ้าทำอะไรแล้วมันไม่มีความสุขหรือใครมาทำให้เรามีแต่ความทุกข์นั่นแหละก็คือนรกที่เราตกลงไปสำหรับหนูไม่เชื่อว่าหนูตายไปแล้วจะต้องไปเกิดบนสวรรค์หรือจะต้องไปเกิด นรกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่
ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อก็ได้นรกสวรรค์ไม่จำเป็นต้องเชื่อเลยก็ได้แต่คำถามคือความสุขของเราคืออะไร เราจะรู้ได้ไงว่าเกณฑ์แบบไหนที่ทำแล้วดีทำแบบทำแบบไหนแล้วไม่ดีตอบเกณฑ์ให้หน่อยจะดูได้ไงว่าใครเป็นคนชั่วคนเลวจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นคนดีอ่ะตอบเกณฑ์ตัวนี้ให้หน่อย
ความ เราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนชั่วคนเอ่ยจะดูรู้ได้ไงว่าคนคนนั้นเป็นคนชั่วหรือคนดีใช่ไหมอาจารย์คือเราไม่สามารถที่จะมองได้ด้วยตาเปล่าหรอกหนึ่งเราต้องทดสอบนิสัยแล้วก็เรื่องของการพูดคุยเราต้องใช้หลักจิตวิทยาคุยกับเขาว่าคนนี้เขาเป็นคนดีไหมหรือว่าเป็นคนไม่ดีเราก็ลองคุยไปสักพักหนึ่งเราไม่สามารถที่จะเดินผ่านปุ๊บเรารู้เลยว่าคนนี้เป็นคนดีหรือคนไม่ดี
เราจะเอาเกณฑ์อะไรวัด
ถูกไหม เกณฑ์ของหลักการพูดคุย
หลักเกณฑ์หลักเกณฑ์อะไรอ่ะหลักการพูดคุยคือเกณฑ์อะไร
หลักการพูดคุยอย่างเช่นเนี่ยคุยกับอาจารย์อย่างเงี้ยอย่างหนูว่าหนูว่านะอาจารย์เป็นคนดีคนดีมากของคนที่สั่งสอนคนอื่นทั่วไปเนี่ยก็คือหลักเกณฑ์ของการพูดเราทุกคนจะมีจิตวิญญาณในเรื่องของการพูดและเชื่อมั่นในในตัวเองทุกคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้ว
อ่ะไม่ต้องสนใจคนอื่นเอาตัวเอง เอาตัวเองเราจะรู้ได้ไงว่าเราดีหรือเราเลว
เราจะดูรู้ได้ไงหรอว่าเราเป็นคนดีหรือคนเลว อันนี้มันก็มันก็คือทุกคนอะหนึ่งเราต้องมีการยอตัวเอง แล้วทุกคนมีการยกย่องสรรเสริญตัวเองอยู่แล้วว่าตัวเองอะเป็นคนดีมากไม่มีใครว่าหรอกตัวเองอะเป็นคนเลวมากถูกไหมอาจารย์
อืม แล้ว
ก็นี่ไงเราก็คิดว่าเราเป็นคนดีไงเพราะว่าเราคิดว่าเราทำดีกับคนหลายคนเนาะ
อ้าวถ้าเราคิดว่าคนดีเราเป็นคนดีแต่เราจะรู้ได้ไงว่าเกณฑ์นั้นมันเป็นดีจริงหรือไม่ดีจริงถ้าเราคิดเองไม่เชื่อตามหลักคำสอน คำถามคือถ้าเราไม่มีเกณฑ์ของคำสอนของผู้รู้จริงๆตามหลักคำสอนเราจะรู้ได้ไงว่าตัวเราเองดีหรือเลว
และหลักคำสอนคำสอนมันสามารถที่จะบอกได้เลยไหมว่าคนไหนดีหรือเลว
บอกได้สิ มันเป็นเกณฑ์เลยว่าเนี่ยเรียกว่าดีเนี่ยเรียกว่าเลว
อย่างเช่นยังไงอาจารย์ แล้วแล้วเราสอนไงเรียกว่าดีเรียกว่าเลวอาจารย์
ก็เลวพระเจ้าบัญญัติคือการกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจ
เห็นไหม
สามอย่างนี้คือเกณฑ์ความดีความเลว
เนี่ยมันก็เชื่อมโยงกับตัวหลักหลักฟิสิกส์แล้วก็จิตวิทยาที่มาพูดถึงกันว่า
อ้าวถ้าเราเชื่อมโยงว่าฟิสิกส์มีจริงอธิบายหน่อยเกณฑ์ดีเกณฑ์เลวตามหลักฟิสิกส์ทำยังไง
เออ ฟิสิกส์คือสามหลักฟิสิกส์คือสามารถอธิบายได้ว่าสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาจากไหน
พูด ให้ตอบว่าเกณฑ์ดีเกณฑ์เลว
แต่หลักฟิสิกส์ไม่ได้สามารถที่จะอธิบาย
ให้ตอบเกณฑ์ดีเกณฑ์เลวอย่างนอกเรื่อง
โอเคเกณฑ์ดีเกณฑ์เลวก็คือหลักจิตวิทยาไม่ใช่หลักฟิสิกส์ค่ะอาจารย์
ตัวเองจะรู้ได้ไงว่าตัวเองดีหรือเลว ใช้เกณฑ์อะไรวัด
เอาก็หนูคิดว่าหนูเป็นคนดีไงก็รู้ก็รู้แล้วว่าเนี่ยเป็นคนดี
เกณฑ์ขอเกณฑ์เกณฑ์
เกณฑ์ก็คือหนูคิดว่าหนูเป็นคนดีเพราะหนูทำความดีค่ะอาจารย์
อะไรคือความดี
ความดีก็คือหนึ่งไม่ทำลายผู้อื่นไม่ว่าร้ายผู้อื่นไม่ทำร้ายสิ่งมีชีวิต ชนิดอื่นไม่ไม่ติฉินนินทาไม่ ไม่ทำให้ผู้อื่นมีแต่ความไม่ทำให้ผู้อื่นมีความทุกข์ที่เราไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกผิดและรู้สึกไม่ดีเมื่อเราพูดคุยด้วย เนี่ยคือความดี
ดีเริ่มต้นจากไหน
ถูกต้อง ความดีเหรอความดีก็เริ่มต้นจากตัวเราเองไงอาจารย์เราจะไปเริ่มต้นจากไหนได้อาจารย์ก็ถ้าเราจะทำความดีตอนแรกเราก็ต้องเริ่มต้นจากตัวเองก่อนสิ
แล้วตัวเองอ่ะจะเริ่มต้นจากไหนคำถามอ่ะเริ่มต้นจากอะไร
ก็ก็ตัวเองก็เริ่มต้นจากตัวเองไงอาจารย์เริ่มต้น
เราจะพูดดีได้เริ่มต้นจากอะไร
เริ่มก่อนที่จะไปทำความดีคนอื่นเราก็เริ่มต้นจากตัวเองไง
เริ่มก่อนจะพูดดีต้องทำอะไรก่อน
คิดไง
อ่าก่อนจะทำดีต้องทำอะไรก่อน
ก็คิดไงวิเคราะห์
อ่าคิดอะไรคิดดีใช่ไหม
คิดดีวิเคราะห์พิจารณาว่าเราจะพูดอะไรก่อนเราจะพูดอะไรออกมาเราก็ต้องพิจารณาคำพูดคิดก่อนว่าเราเราจะพูดอะไรถ้างั้นมันจะมีคำพูดขึ้นมาหรอว่าให้คิดก่อนพูดไม่ใช่พูดและการกระทำก่อนที่เราจะมานั่งคิดที่หลัง
ใช่ถูกต้องเลย
นี่ไงบางอย่างมันก็เชื่อมโยงกันกับหลักหลักพระพุทธเจ้าแต่ว่าหนูมาสงสัยเรื่องที่ ขอโทษนะคะอาจารย์สงสัยเรื่องที่อาจารย์บอกว่าตายแล้วเป็นนรกสวรรค์นี่แหละเมื่อเราเป็นคนดีแต่ว่าสำหรับหนูว่าหนูคิดว่านรกสวรรค์มันอยู่กับโลกปัจจุบันนี้แหละที่เราที่เราพูดที่เราทำอยู่นี่แหละ
นี่ไงอาจารย์ถึงถามถ้าเราไม่เชื่อเรื่องนี้เอาไม่ต้องเชื่อเรื่องนรกสวรรค์ก็ได้ตายแล้วไปไหน
ถ้าตายแล้วหรอสำหรับหนูหนูบอกอาจารย์ไปแล้วตายแล้วญาติพี่น้องเอาเอาศพอะไป เอ้ยเอาสอพอะไปไปวัดหรือไม่ก็เอาไป ฝังเนี่ยคือคือหลักความจริงสำหรับที่หนูเชื่อ
แล้วคือจบใช่ไหม
อะไรนะคะ
แล้วคือจบใช่ไหม
แล้วก็คือจบไงมันไม่มีแบบมาเวียนว่ายตายเกิดแต่สำหรับหนูคิดว่าเกิดเกิดมาโอเคเกิดแก่แก่มีเจ็บเจ็บมีไหมทุกคนมีเจ็บก็คือป่วยเข้านู่นนี่นั่นเกิดแก่เจ็บตายแต่มันจะมาเวียนว่ายอีกเหรออาจารย์มันไม่มีใครมาพูดแล้วมาบอกเรื่องนี้อ่ะ
อ้าวแล้วเราตายแล้วอะแล้วความเลวความชั่วในตลอดชีวิตเราอะเราไม่ต้องรับผลของการกระทำเหรอ
อันนี้ไม่รู้เพราะว่าหนูยังไม่เคยตายแล้วมาเกิดใหม่
ไม่รู้ไม่ได้เราต้องรู้เพราะเรามั่นใจว่าไม่มีไงเราต้องมั่นใจว่าเราต้องรู้หลักครอบครอบคลุมทั้งหมดถ้าเราจะพูดว่าสิ่งสิ่งหนึ่งไม่มีนั่นหมายความว่าเราต้องมั่นใจในหลักเหตุผลนั้นแล้วว่ามันไม่มีจริง
ใช่ ใช่อาจารย์หนู ใช่หนูมั่นใจว่ามันไม่มีจริงๆไม่มีใครตายแล้วมาเกิดใหม่
ๆอ่ะ ตายแล้วเราบอกว่าตายแล้วคือจบความเลวความชั่วผลของการกระทำไปไหน
ผลของการกระทำก็อยู่ณปัจจุบันที่เรายังไม่ตายนี่ไงอาจารย์
แล้วอาจารย์ถามว่าเราทำลายชีวิตคนอื่นตายแล้วเราตายคาตรงนั้นเลยผลจากการกระทำที่ครอบครัวเขาเดือดร้อนไปรับผลตอนไหน
ถ้าสมมุติว่าหนูไปทำคนอื่นเขาตายนะผลของการกระทำก็ไปติดคุกไงคะอาจารย์ขึ้นศาลติดคุกนั่นคือผลของการกระทำ
ถ้าเราตายตอนนั้นเราทำลายชีวิตเขาตายเสร็จปุ๊บเราตายตอนนั้นเลยผลของการกระทำรับตอนไหน
ก็อันนี้บอกไม่ได้เพราะว่าหนูไม่ได้เชื่อเรื่องเรื่องนรกสวรรค์
บอกไม่ได้ได้ยังไงในเมื่อเรามั่นใจว่าไม่มีการเกิด
ใช่หนูมั่นใจว่าไม่มีการเกิดใหม่
เอามั่นใจก็ต้องอธิบายให้ได้ว่าเพราะอะไร
<coughs> การเกิดใหม่ของหนูก็คือ ก็คือมนุษย์ที่เกิดมาจากเซลล์นี่แหละอาจารย์เรื่องของสเปิร์มแล้วก็ตัวรังไข่ที่ซึ่งมีการปฏิสนธิกันมาในหลักของวิทยาศาสตร์เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่เราไหม ใช่เราไหม
ก็ไม่รู้ไงหนูไม่รู้ว่าจะเกิดมาใหม่ไหมเพราะว่าหนูไม่ได้เชื่อ
นี่ไงปัญหาคือเราไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรเลยแต่เถียงกับอาจารย์
ก็หนูไม่เชื่อ
เราจะเถียงกับอาจารย์เราต้องหาเหตุผลให้ได้ ในเหตุผลที่เราเชื่อเราเชื่อแบบนั้นต้องยกเหตุผลให้อาจารย์ให้ได้อาจารย์ถามว่าเมื่อเราตายความเลวความชั่วที่เราทำหายไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์หนูคิดว่าหนูมีอยู่หนูนึกออกแล้วคำหนึ่งที่อาจารย์เคยเคยพูดเหมือนเคยพูดไปว่าถ้าเราแบบทำความเร็วความชั่วแล้วถ้าสมมุติว่าเราเรามีลูกมีอะไรเงี้ยแล้วคราวเนี้ยตายไปความเร็วความชั่วบางอย่างเวรกรรมอะไรมันก็จะไปตกทอดถึงลูกหลานใช่ปะ
ใครพูด
ยังหลัก หลักพุทธอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีพุทธไม่มีอย่างนี้ไม่มี
แล้ว แล้วคราวนี้หนูก็คิดว่ามันมันไม่มัน
ใครกระทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น
ไม่หนูคิดว่ามันไม่มีเกิดใหม่
ไม่มีใครรับแทน อะ
มันไม่มีเกิดใหม่อาจารย์
ก็อธิบายมาสิความเลวความชั่วหายไปไหน
ความเร็วความชั่วสำหรับหนู
ถ้าเรามั่นใจไม่มีการเกิดใหม่ต้องอธิบายให้ได้
ก็มันอยู่นะปัจจุบันที่เรายังไม่ตายนี่ไงอาจารย์
ทนายไพคือใคร เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะ
ฮัลโหลจ้า
ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะจ๊ะ
จ้า
ลำไยตลาดเลยจ้ะ
อ่า ช่องนี้เหรอ
ขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้นเด้อ
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่าอ่าอ่า เดี๋ยวเราค่อยคุยกับอาจารย์ใหม่เนาะพอดีว่าทนายพัฒน์ก็จะขอขึ้นใหม่
ได้ได้ได้อาจารย์เดี๋ยวค่อยคุยใหม่
เออขอบคุณมากๆเลยคุยอุตส่าห์ขึ้นมาแลกเปลี่ยนเออสาธุ
ค่ะ